สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สามสิบ พฤศจิกายนครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปนำเสนอข้าวหอมปทุมครับส่วนส่วนต่างงวดสี่ รับเงินสูงถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเศษๆนะครับ ไปดูรายละเอียดกันครับว่าได้ยังไงครับ สำหรับโครงการประกันรายได้ งวดสี่ครับ ก็มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายนก็คือวันนี้แหละครับ คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงกำหนดราคาเพื่อคำนวณส่วนต่างจ่าย ประกันรายได้ข้าวงวดสี่ ผู้ที่จะได้เงินงวดนี้ก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ มาดู ข้าวหอมปทุมครับ ประกันรายได้สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันนะครับ เราไปคำนวณดูแล้วนะครับ ที่เขาใช้ หกร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถ้า สามสิบเจ็ด ไร่นี่ก็ได้เกิน ยี่สิบห้า ตันแล้ว ถ้าลงทะเบียนปลูก สามสิบ ไร่นี่ เขาคำนวณให้ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน สามสิบเจ็ด ไร่นะครับ หรือถ้าลงทะเบียนปลูก เกิน สามสิบเจ็ด ไร่เขาก็คำนวณให้ ยี่สิบห้า ตันนะครับ มาดูครับได้เงินสูงสุดเท่าไหร่คนที่ลงทะเบียนสูงสุดตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ไร่ขึ้นไปครับ เขาคำนวณข้าวให้ ยี่สิบห้า ตัน งวดนี้รับส่วนต่างตันละ หนึ่ง พัน สามสิบเก้า บาท สาม สตางค์นะครับ ข้าวหอมปทุมครับ ก็ได้รับเงินสูงสุดถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ทีนี้มาดูราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ประกาศวันนี้ครับ ราคาประกันรายได้เขารัฐบาลตั้งราคาประกันไว้ หมื่นเอ็ด นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อตัน ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดนี้ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสามสิบเก้า บาท สาม สตางค์ครับ ถ้าคิดเป็นไร่ไร่ละ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์นะครับ พอมาฟังถึงขั้นตอนนี้ คนที่ลงทะเบียนปลูกหนึ่งไร่สองไร่สามไร่ไม่รู้ว่าได้กี่บาท ต้องดูช็อตต่อไปครับ จึงจะรู้ หอมปทุมนะครับ สำหรับช่องเราก็ได้คำนวณมาให้แล้วนะครับ สมมติว่าหนึ่งไร่นี่ นะไม่ใช่สมมติหรอกครับเรื่องจริง หนึ่งไร่งวดสี่นี่ครับ ผลผลิตที่เขาใช้ กิโลกรัมต่อไร่ก็คือหกแปดห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าหนึ่งไร่ได้ข้าวกี่ตัน เราก็เอาหนึ่งไร่ คูณด้วยผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ก็คือคูณหก คูณหกแปดห้าหารด้วยพันก็จะรู้ว่าได้ข้าว ศูนย์จุดหกแปดห้า ตันนะครับ ทีนี้รอบนี้เขาจ่ายส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสามสิบเก้า บาทสามสตางค์ก็เอาจำนวนตันที่คำนวณได้คูณด้วยส่วนต่างรอบนี้หนึ่งไร่ก็จะได้ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์นะครับ ทีนี้ พอใครดูถึงขั้นตอนนี้ ขี้เกียจ จะจะดูต่อก็เปลี่ยนแค่ตัวเลขจำนวนไร่เป็นจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนครับ เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนคูณด้วยหกแปดห้าหารด้วยพัน ได้ข้าวกี่ตัน นะครับ เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนคูณหกแปดห้าหารด้วยพัน แล้วก็คูณด้วย หนึ่งศูนย์สามเก้า จุดศูนย์สาม ก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทหรือง่ายๆเอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนคูณ เจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดสี่ ก็ได้ครับ ง่ายกว่าเพราะว่าหนึ่งไร่นี่ได้ เจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับ ได้เจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ถ้าหลายไร่กว่านี้ก็เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน คูณด้วยเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทแต่อย่าคูณแต่ถ้าลงทะเบียนปลูกสามสิบเจ็ดไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณนะครับเพราะเขาคูณให้แล้วได้สูงสุด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เอาทีนี้สำหรับคนขี้เกียจคูณ ก็ดูเป็นไร่ไปนะครับหนึ่งไร่ได้เจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ครับ สองไร่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทครับ สามไร่ได้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทจะไม่อ่านสตางค์นะครับ สี่ไร่ได้ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท ห้าไร่ สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท หกไร่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ดไร่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาท แปดไร่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาท เก้าไร่ หกพันสี่ร้อยห้า บาท สิบไร่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทครับ สิบเอ็ดไร่ เจ็ดพัน แปดร้อยยี่สิบเก้า บาท สิบสองไร่ แปดพันห้าร้อยสี่สิบ บาท สิบสามไร่ เก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง บาท สิบสี่ไร่ เก้าเก้าหกสี่ บาท สิบห้าไร่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท สิบหกไร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สิบเจ็ดไร่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบเก้า บาท สิบแปดไร่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท สิบเก้าไร่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท ยี่สิบไร่ หนึ่งหมื่นสี่พัน สองร้อยสามสิบสี่ บาท ยี่สิบไร่นะครับเมื่อกี้นี้ยี่สิบเอ็ดไร่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบหก บาท ยี่สิบสองไร่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท ยี่สิบสามไร่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบเก้า บาท ยี่สิบสี่ไร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้าไร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท ยี่สิบหกไร่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้า บาท ยี่สิบเจ็ดไร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบหก บาท ยี่สิบแปดไร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท ยี่สิบเก้าไร่ สองหมื่นหกร้อยสี่สิบ บาท สามสิบไร่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง บาท สามสิบเอ็ดไร่ สามหมื่นสองพันหกสิบสาม บาท สามสิบสองไร่ สองหมื่นสองพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สามสิบสาม ไร่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สามสิบสี่ ไร่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบห้า ไร่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ บาท สามสิบหก ไร่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง บาท สามสิบเจ็ด ไร่ ได้สูงสุด สามสิบ ได้สูงสุด ยี่สิบห้า ตัน ตันละ หนึ่งพันสามสิบเก้า บาท สามสิบสตางค์ก็ได้สูงสุดถึง สอง ห้าเก้าเจ็ดห้าจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ สามสิบเจ็ด ไร่ขึ้นไปได้เท่ากันนะครับ เพราะเขาประกันรายได้ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบห้า ตันนะครับ คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมพอสมควรนะครับ สำหรับวันจ่ายเงินนะครับ ก็ต้องรอครับ ได้มีการจะได้มีการเสนอ เข้าที่ประชุมคอรอมอเพื่อของงบเพิ่มเติม เมื่อคอรมออนุมัติงบเพิ่มเติมธกสจึงจะประกาศวันจ่ายว่างวดสี่ จะเริ่มจ่าย โอนให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาวันที่เท่าไหร่ครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ